แปลกใจนะทุกทีเวลามาจัดรายการช่วงนี้เขาไม่เห็นต้องยืนกันแล้ว
อ่ามาอัปเดตกันต่อ อะไรคะ ออมท้องเขาเลยไม่ต้องยืนเออไม่ได้ท้องฉันต้องบอกว่าฉันแค่อ้วนใช่ไหม
อ๋อ อ่ะแล้วลูกแก้วไหมเหรอ ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมาก
นะครับ
สบายใจหรือยัง
สบายใจแล้ว
อ่ะอัปเดตต่อค่ะ
นะครับอ่ะตอนนี้ครับมาติดตามหนังเรื่องใหม่นะครับของจอห์นนี่เดปป์นะครับกับมอร์เดไคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาไปแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ไปร่วมงานแถลงข่าวที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
จอห์นนี่เดปป์นะครับจูงมือคู่หมั้นสาวสุดสวยแอมเบอร์เฮิร์ดนะครับบินลัดฟ้าไปประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาครับเพื่อก็เป็นการร่วมโปรโมทหนังเรื่องมอร์เดไคผลงานล่าสุดของเขาแต่ว่าทริปเยือนแฟนๆแดนประดิบของเขาเนี่ยในครั้งนี้ก็ไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่เพราะว่าทันทีที่เขาไปถึงเนี่ยก็ป่วยหนักจนทำให้ต้องพลาดนะครับงานแถลงข่าวเปิดตัวภาพยนตร์ครับ จอห์นนี่เดปป์นะครับก็เป็นดาราขวัญใจชาวญี่ปุ่นมาโดยตลอดหนังของเขาแทบทุกเรื่องสามารถทำรายได้ได้ดีมากที่ญี่ปุ่นครับโดยที่สนามบินเนี่ยก็มีเหล่าแฟนคลับไปเฝ้ารอพบเขากันอย่างคับคั่งและก็เขาก็ได้พูดคุยและแจกลายเซ็นทุกคนเนี่ยอย่างเป็นกันเองโดยไม่ได้แสดงอาการป่วยแต่อย่างใดครับ จากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับก็มีกำหนดการว่าจอห์นนี่เดปป์จะต้องมาร่วมงานแถลงข่าวพบปะสื่อมวลชนญี่ปุ่นและก็สื่อมวลชนต่างชาติกว่า สองร้อย คนแต่ว่าหลังจากมีการรอกันนานกว่าหนึ่งชั่วโมงทางผู้จัดงานก็ต้องออกมาขอโทษทุกคนว่าจอห์นนี่เดปป์นะครับป่วยหนักจนไม่สามารถมาร่วมงานแถลงข่าวได้
อืม
ทำให้สื่อทุกคนเนี่ยต้องเก็บของกลับบ้านไปอย่างน่าผิดหวังครับ แต่ว่าสื่อบางคนก็บอกว่าเข้าใจเหตุผลนะครับของจอห์นนี่เดปป์แล้วก็บอกว่าทุกคนชาวญี่ปุ่นเนี่ยรักจอห์นนี่เดปป์มากและเชื่อว่าหากเขาหายดีแล้วก็คงจะมีการจัดงานแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายแล้วนะครับจอห์นนี่เดปป์ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเพราะว่าเขาเนี่ยก็กัดฟันข่มอาการป่วยออกมาร่วมงานเปิดตัวภาพยนตร์ในช่วงค่ำนะครับก็คือว่าเขาพลาดงานแถลงข่าวแต่ว่าก็มาในงานเปิดตัว
อืม
นะครับแม้ว่าเขาเนี่ยจะมีสีหน้าอิดโรยไม่สดใสปากซีดด้วยแต่เขาก็พยายามทักทายแฟนคลับทุกคนอย่างเต็มที่โดยก็มีนี่เลยนะครับภรรยาสาวสวยอย่างแอมเบอร์เฮิร์ดนะครับคอยดูแลเคียงข้างเขาตลอดเวลาซึ่งก็ทำให้แฟนๆทุกคนนะครับประทับใจในสปิริตของเขาที่ตอบแทนความรักของทุกคน อย่างไรก็ตามนะครับการเปิดตัวหนังเรื่องมอร์เดไคที่ญี่ปุ่นนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นความหวังสุดท้ายแล้วในการเก็บรายได้เพราะว่าหนังเนี่ยมีการเปิดตัวที่อเมริกาแต่ว่า ได้กระแสตอบรับที่แย่มากสามารถทำเงินไปได้เพียง สี่จุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ใน สาม วันแรกซึ่งเป็นยอดที่น้อยมากหากเทียบกับหนังเรื่องอื่นที่เขาเล่นครับ
อืมไม่น่าเชื่อว่าจะเปิดตัวได้น้อยขนาดนี้นะมีกวินเน็ตด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่แต่ว่าพัดไปดูนี่ไปดูเรตติ้งใน ไอ เอ็ม ดี บีมานะครับเขาบอกว่าโหเรตติ้งกับห้ากว่าแต่ว่ายังไงก็ต้องไปลองดูแล้วกันว่าจะดีหรือไม่ดีนะครับหรือว่าเดี๋ยวถ้าพัดไปดูมาเดี๋ยวพัดมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ อืม ค่ะ เออได้ได้โอเค
มา spoil ให้ฟัง
โอเคอ่ะ